สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2024 วันนี้เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าจากสดุดีบทที่ 4 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 6 กล่าวว่า จงรู้เถิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแยกผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ไว้สำหรับพระองค์เอง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงฟังเมื่อข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ จงยำเกรงและอย่าทำบาป ขณะอยู่บนที่นอนจงพิเคราะห์จิตใจของตนและสงบนิ่ง จงถวายเครื่องบูชาที่ถูกต้องเหมาะสมและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายคนถามว่าใครจะให้เราเห็นสิ่งดีๆได้บ้าง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้แสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ส่องเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ท่านกษัตริย์ดาวิดได้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้นะคะ ท่านเองกล่าวถึงความปิติยินดีที่พระเจ้าทรงปกป้องและพระเจ้าทรงประทานสันติสุข เหมือนที่เราเองสามารถที่จะวางใจในพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ก็ทรงร้องฟังเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ ถ้าเราดูจากชีวิตของท่านกษัตริย์ดาวิดแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่าน เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าคนที่ จะเอาชีวิตของท่านเป็นถึงกษัตริย์ ผู้มีอิทธิพล ผู้มีจำนวนคนมากมายที่จะตาม ล้างตามฆ่าท่าน แต่ว่าในสถานการณ์ในชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อกษัตริย์ซาอูลส่งคนจะไปฆ่าดาวิดที่บ้าน และท่านก็บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ จากนั้นท่านก็ต้องหนีการตามล่าของกษัตริย์ซาอูล ในขณะที่ท่านหนี ท่านก็ได้เขียนบทเพลงสดุดีบอกว่าเมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระเจ้า ในขณะที่ท่านหนีท่านยังบอกว่าข้าพเจ้าจะยกย่องเทิดทูนองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปนะคะ และในขณะที่ท่านต้องหนีแล้วก็ต้องไปหลบซ่อนในถ้ำ ถึง2 ครั้งนะคะ ท่านก็ยังเขียนบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะลี้ภัยในร่มปีกของพระองค์ จวบจนภัยพิบัตินี้ผ่านพ้นไป และในขณะที่ท่านเองนะคะ ต้อง ถูกหักหลังนะคะ จากคนที่ใกล้ชิดท่าน ท่านบอกว่าแน่ทีเดียว พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้า จากชีวิตของท่านกษัตริย์ดาวิดทำให้เราได้เห็นว่า ขณะที่ท่านเจอความยากลำบากนั้น ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้า เหมือนเราทั้งหลายเองในขณะที่เราเอง เผชิญกับ ความยากลำบากของสถานการณ์น้ำท่วม โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ที่เราเอง เจอความตกใจจากเมื่อวันที่ผ่านมาที่น้ำก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น้ำก็ท่วมอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเราเอง ทำความสะอาดบ้าน หรือเริ่มเคลียร์บ้านเข้าที่เข้าทางแล้ว พอน้ำมาอีกครั้งหนึ่ง มันคือความรู้สึก กลัว เหนื่อย หดหู่ ท้อแท้ใจ อ่อนล้าใจ ในสถานการณ์เช่นนี้ พระเจ้าอยากจะบอกอะไรเรา เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้า จากตัวอย่างของท่านกษัตริย์ดาวิดทำให้เรารู้ว่า ท่านเองเป็นแบบอย่างในการที่จะวางใจในพระเจ้าอย่างไร ในข้อที่ 3 ท่านบอกว่าจงรู้เถิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแยกผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ไว้สำหรับพระองค์เอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังเมื่อข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ก็คือเราทั้งหลายที่อุทิศตัวอุทิศชีวิตของเรา รักพระองค์ รับใช้พระองค์และติดตามพระองค์ กษัตริย์ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าจะทรงฟังและตอบเมื่อร้องทูลต่อพระองค์ เราเองก็มั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงฟังคำอธิษฐานของเราและตอบเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ ในสถานการณ์เช่นนี้ขอให้เรารู้ว่าคำอธิษฐานของเรา นะคะ พระเจ้าทรงได้ยิน ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ พระเจ้าทรงแยกเราออกมาเป็นคนพิเศษ พระองค์ทรงรักเรา พระองค์ทรงฟังและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน แม้ว่าคำตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า ที่มาถึงอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังที่เราตั้งใจไว้ นะคะ แต่ให้เรารู้เถิดว่านะคะ พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา อย่าให้เราน้อยใจ อย่าให้เราเสียใจหรือบ่นต่อว่าพระเจ้า เพราะมันอันตราย เพราะข้อที่ 4 บอกว่าจงยำเกรงและอย่าทำบาป ขณะอยู่บนที่นอน จงพิเคราะห์จิตใจของตนและสงบนิ่ง พอน้ำมาครั้งที่2ยิ่งทำให้เรารู้สึก เหนื่อยใจอ่อนใจท้อใจ แต่ต้องระวังที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นการที่ทำให้เราเองต่อว่าพระเจ้าบ่นต่อพระเจ้าหรือไม่ พอใจพระเจ้า แต่พระคัมภีร์หนุนใจให้เราที่จะสงบจิตใจของเราแล้วก็สงบนิ่งอยู่ นะคะ และ ยังคงถวายเครื่องบูชาที่ถูกต้องเหมาะสม คือด้วยคำอธิษฐาน การสรรเสริญ การขอบพระคุณและวางใจในพระเจ้า หลายๆคนก็เลยถามว่า แล้วจะให้เราเห็นสิ่งดีๆอะไรได้บ้างล่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ พระคัมภีร์ในข้อ 6 บอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้แสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ส่องเหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย นี่คือความหวัง ที่อยากจะให้เราทั้งหลายมีความหวังในพระเจ้า หลายๆครั้งนะคะ เราเองอาจจะ ยึดความหวังไว้ในกำลังหรือความสามารถที่เราสามารถจะทำได้ แต่ ทุกสถานการณ์ ทุกความรู้สึกทุกอารมณ์ ในสถานการณ์ ในวันสองวันนี้ที่แม้น้ำจะเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ขอให้เรารู้ว่า พระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าจะทรงดูแลเราพระเจ้าทรงห่วงใยเราพระเจ้าทรงรักเรา พระคัมภีร์บอกว่าขอให้แสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ส่องเหนือข้าพระองค์ ขอให้เราได้รับรู้ว่า ในขณะที่เราเองอยู่ในความยากลำบากนี้ เราจะผ่านพ้นไปได้ นะคะแล้วก็ให้นำเราเข้าสู่จิตใจที่ชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าเป็นกำลังเหนือชีวิตของเรา ให้สถานการณ์ ทุกๆสถานการณ์ของเรา ให้เราเรียนรู้กับพระเจ้ามากและมากขึ้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ได้ให้เราได้เรียนรู้ว่าในทุกสถานการณ์นั้นพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเรา พระองค์ปรารถนาให้เราจะเรียนรู้ว่าเราจะวางใจในพระองค์มากและมากยิ่งขึ้นอย่างไร ให้เราสามารถร้องทูลต่อพระเจ้า ว่า พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อย่างไรแต่เราจะไม่กังวลว่าสถานการณ์ของเรากำลังยากลำบากอย่างไรเพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เหนือทุกๆสิ่งในชีวิตของเรา สรรเสริญและขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน